สวัสดีค่ะ ตามความเชื่อของไทยตั้งแต่ครั้งโบราณกาล ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวถึงบุคคลต่างๆในโลกนี้ จะสามารถอุบัติเกิดขึ้นมาได้ในสถานที่ต่างๆ ตามบุญกรรมที่ทำมา โบราณท่านว่า ผู้มีบุญจะมาบังเกิดในดินแดนอุตรกุรุทวีปเท่านั้น เรื่องนี้จะเป็นจริงเพียงใด วันนี้เราจะมาคุยกันค่ะ อาจารย์คะ เรื่องของไตรภูมิพระร่วงเนี่ยคืออะไรอะคะ
ถ้าเราเอ่ยคำว่าไตรภูมิพระร่วงนะคะหมายความว่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสามภพ
ค่ะ
ซึ่งพระราชนิพนธ์โดยพระร่วง
ค่ะ
นะคะ ซึ่งพระร่วงนี่เราก็ทราบอยู่แล้วว่า เราเรียกกษัตริย์ในสมัยสุโขทัยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้เป็นพื้นฐานมาจากสิ่งที่พุทธองค์เนี่ยทรงตรัส แทรกไว้ในพระสูตรต่างๆ
อืม ค่ะ ต้องขออนุญาตถามว่าเรื่องของไตรภูมิพระร่วงนี่เชื่อถือได้แค่ไหนคะอาจารย์
โดยเหตุที่ว่าอิงในเรื่องของหลักศาสนานะคะ เป็นเรื่องที่ ได้ คือโบราณอาจารย์หรือว่าอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย แทนที่จะเอาแต่คำสอนของพุทธองค์เนี่ยก็จะบันทึกในสิ่งที่พุทธองค์เนี่ยได้ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟัง
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการกำเนิดตั้งแต่กำเนิดมนุษย์กำเนิดจักรวาลกำเนิดทุกอย่างนะคะ แม้กระทั่งการกำเนิดของมนุษย์นะคะพุทธองค์ก็ทรงตรัสเอาไว้
ค่ะ
คือพุทธองค์เนี่ยได้ทรงครั้งหนึ่งได้ทรงตรัสว่าทรงก้าวได้ถึงสุดจักรวาลทรงมองเห็นขอบจักรวาลทั้งหมดนะคะว่ามีรูปทรงอย่างไรซึ่งเราก็พูดได้ว่าเป็นกาแล็กซี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเรื่องราวของการกำเนิดของมนุษย์ว่ากำเนิดจากอะไรซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราถึงมีคำกล่าวว่าสุดยอดของ
ค่ะ
ศาสนาคือวิทยาศาสตร์คือสามารถพิสูจน์ได้ในสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้เป็นภาษาโบราณนะคะ
ค่ะ อืม
และด้วยคำต่างๆที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ณที่ต่างๆทรงเล่าเรื่องให้ภิกษุฟังที่ไม่เกี่ยวกับนิทานชาดกที่ไม่เกี่ยวกับคำสอน หลายคนนะเห็นว่าคำตรัสของพระองค์มีค่า
ค่ะ
เป็นสาระเป็นประโยชน์ดังนั้นจึงมีการบันทึกเอาไว้ นะไม่สามารถจะอยู่ในการสังคายนาพระไตรปิฎกซึ่งเป็นพระธรรมวินัยพระสูตรต่างๆนะคะแต่ว่าเป็นคำที่พระองค์ตรัสไว้จึงมีการรวบรวมขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะ
อืม
ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยได้ตกทอดมานะแล้วก็พอสมัยสุโขทัยก็ได้กลับมารวบรวมราชนิพนธ์และเรียบเรียงอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะเราจึงเรียกว่าไตรภูมิพระร่วงที่ว่านะแล้วก็ ก็ต้องบอกคุณโยมว่าเชื่อถือได้เพราะว่าอิงจากหลักของทางที่ทางพุทธศาสนาสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้
ในหนังสือเตภูมิกถาหรือที่รู้จักกันในนามของไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ของพระมหาธรรมราชาลิไทยที่มีอายุกว่าหกร้อยปี ในกัณฑ์ที่เก้าและสิบในหมวดของอวินิโคภรูปได้มีข้อความกล่าวถึงลักษณะสันฐานของเขาพระสุเมรุที่ถือเป็นศูนย์กลางของจักรวาลและสรรพสิ่ง ในไตรภูมิพระร่วง ยังได้กล่าวถึงความสำคัญของดาวนักขัตฤกษ์ต่างๆทั้ง ยี่สิบเจ็ด ดวงที่เป็นที่มาสำคัญของการให้ฤกษ์ในงานมงคลต่างๆจนถึงปัจจุบันและยังรวมไปถึงการโคจรของดวงอาทิตย์ซึ่งทำให้เกิดฤดูต่างๆขึ้นในโลกด้วยคำบรรยายที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์ เมื่อกำหนดเขาพระสุเมรุเป็นแกนกลางของสรรพสิ่งแล้ว ทิศทั้งสี่โดยรอบเขาพระสุเมรุนี้ก็จะถูกแบ่งออกเป็นทวีปหลักๆได้อีกสี่ทวีป อันมีชื่อเรียกตามบาลีว่า อุตรกุรุทวีป บูรพวิเทหทวีป ชมพูทวีป และอมรโคยานทวีป ในไตรภูมิพระร่วงได้อธิบายถึงทิศทั้งสี่เป็นต้นว่า ทางด้านเหนือของเขาพระสุเมรุคืออุตรกุรุทวีป ซึ่งเป็นที่บังเกิดของเหล่าผู้มีบุญทั้งหลายที่จะประกอบด้วยรูปร่างลักษณะอันอ่อนหวานละมุนละไมงดงามและความเป็นหนุ่มเป็นสาวอันยืนยาวไม่รู้จักแก่ ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจไม่ต้องปลูกข้าวเองเวลากินอาหารเพียงนำข้าวสารใส่หม้อยกขึ้นตั้งบนหินวิเศษไฟก็จะลุกขึ้นเอง มีต้นกัลปพฤกษ์วิเศษอยู่ผู้ใดต้องการอะไรเมื่อมาขอก็จะสมปรารถนาทุกประการ คำบรรยายลักษณะต่างๆในชมพูทวีปนั้นหากอ่านในเชิงของวรรณศิลป์แล้วก็จะได้อรรถรสของภาษาที่สละสลวย แต่ถ้าพิจารณาให้ดีถึงคำบรรยายนั้นจะเห็นได้ว่า ผู้นิพนธ์ได้มองเห็นการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า เช่น การบรรยายลักษณะของชาวอุตรกุรุทวีปที่ผ่านมาว่า ชาวอุตรกุรุทวีปนั้นจะเป็นหนุ่มสาวตลอดกาลสามารถเปรียบเทียบได้กับคนในปัจจุบัน ที่มีการบำรุงและรักษาสุขภาพมากขึ้นทำให้อายุยืนขึ้น และเครื่องสำอางในปัจจุบันก็ทำให้ดูเป็นหนุ่มสาวตลอดกาล หม้อวิเศษที่เพียงใส่ข้าวสารและยกขึ้นตั้งบนหินวิเศษข้าวก็สุกนั้นน่าจะเปรียบได้กับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่กลายเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันของบุคคลทั้งหลาย และต้นกัลปพฤกษ์ที่บันดาลได้ทุกอย่างนั้นบางทีก็อาจจะเปรียบได้กับเครื่องกดเงินอัตโนมัติที่มีอยู่ทั่วไปในปัจจุบันนั่นเอง ในสายตาของบูรพาจารย์โบราณได้เล็งเห็นถึงปริศนาอันซ่อนอยู่ในความหมายของทวีปทั้งสี่นี้ จากรายละเอียดที่บรรยายภูมิลักษณะการใช้ชีวิตและรูปร่างลักษณะของผู้คนที่อาศัยอยู่ในทวีปต่างๆซึ่งได้นำความรู้ทั้งหลายมากำหนดเอาบุคคลทั้งสิ้นในโลกให้อยู่ในลักษณะใดลักษณะหนึ่งของทั้งสี่ทวีปนี้ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม เราเองก็อาจจะเลือกได้ว่าจะปฏิบัติตนและเลือกอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรเพื่อให้มีความเจริญสอดคล้องกับคำอธิบายของบุคคลทั้งสี่ทวีปนี้
แล้วในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงเนี่ยดูเหมือนว่าจะเกี่ยวข้องกับวิชาโหราศาสตร์ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
จริงๆเกี่ยวข้องทั้งหมดเลยนะคะคุณโยลองนึกภาพนะคะว่า จักรวาลนี้มีกาแล็กซี่เราพูดนะคะกาแล็กซี่เป็นลักษณะหมุนวนแล้วก็มีเป็นลักษณะรูปทรงไข่แล้วก็หมุนรอบนะสิ่งที่เป็นกลุ่มดาวที่อยู่ตรงใจกลางนะ
ค่ะ ค่ะ
ระบบสุริยะก็เป็นดวงดาวที่หมุนรอบมีดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลาง ในไตรภูมิพระร่วงหรือสิ่งที่ตรัสเกี่ยวกับเรื่อง จักรวาลเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย เป็นการพูดถึงเรื่องดวงดาวการโคจรของดวงดาวจากสิ่งที่ใหญ่ที่สุดกว้างที่สุดของจักรวาลในกาแล็กซี่ต่างๆมาสู่ระบบสุริยะ
ค่ะ
แล้วก็มาสู่การดำเนิน วิถีชีวิตบุคคลในโลกนี้ในทุกๆอย่างที่จะต้องมีจุดศูนย์กลาง
ค่ะ
นะคะคือในทุกอย่างในทุกเรื่องเลยนั่นอย่างวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอาไตรภูมิพระร่วงเนี่ยมาประยุกต์ใช้
อืม
คือในในเราเราเรียกกันสั้นว่าไตรภูมิพระร่วงหรือไตรภูมิโลกวินิจฉัยก็ได้นะหรือเตภูมิกถาเนี่ยเราเรียกได้หลายอย่างแต่สรุปแล้วข้อความในนั้นเป็นปริศนาที่สามารถที่จะใช้กับสรรพสิ่งในโลกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ในในในระบบต่างๆนะคะเพราะมีคำว่าระบบจักรวาลระบบสุริยะจักรวาลและระบบทุกอย่างในโลกแม้กระทั่งในเรื่องของวิชาโหราศาสตร์นะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
สามารถใช้ได้หมด อาจารย์บางท่านอย่างเช่นอาจารย์ภูหลวงเนี่ยได้บอกว่าคนโบราณสอนวิชาโหราศาสตร์นะผ่านในไตรภูมิพระร่วงที่จะบอกถึงการโคจรของดวงดาวต่างๆรอบจุดศูนย์กลาง
ค่ะ
ที่เรามีคำว่าศูนย์กลาง
ค่ะ
จักรวาลเนี่ยนะคะ ทีนี้คำว่าศูนย์กลางจักรวาลเนี่ยมันก็จะมีจุดแต้มจุดแต้มคือทวีปทั้งสี่นะคะแล้วก็จะมีในลักษณะ
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะแบบนี้เสมอไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
อ่ะอย่างเราพูดถึงระบบที่ใกล้ตัวเราระบบครอบครัวใครเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
พ่อรองลงมาแม่บริวารคือลูกแล้วก็ลงมาถึงบริวารคือมันจะมีลำดับขั้นในทุกองค์กรทุกหน่วยนะทั้งในอดีตปัจจุบันและอนาคต
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของไตรภูมิพระร่วงที่เกี่ยวพันกับ จักรวาลเกี่ยวพันกับทวีปเกี่ยวพันอะไรต่างๆเนี่ยมีปริศนาธรรมที่ซ่อนอยู่ในความในการดำเนินของสรรพสิ่งในโลกนี้
ค่ะ
นะคะดังนั้นบางทีเนี่ยในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยอาจจะบรรยายถึงไม่ว่าจะเป็นสวรรค์นรกหรือจะบรรยายถึงเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ก็จะไม่หนีหนีไม่พ้นไงฮะในในระบบเดียวกันทั้งหมดของจักรวาลนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
มันมีปริศนาซ่อนอยู่ในทุกเรื่องเพราะฉะนั้นโหราศาสตร์ก็ก็ใช้อยู่ในนี้นะคะการปกครองบ้านเมืองก็อยู่ในในหลักนี้นะคะ
อืม
การดำเนิน วิทยาโสบายต่างๆและนโยบายต่างๆที่ถูกต้องก็ซ่อนอยู่ในหลักนี้อีกเหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะตีความออกมาอย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ ก็เหมือนกับเราจะคุ้นเคย แล้วก็ได้ยินคำพูดเกี่ยวกับเรื่องของชมพูทวีปอยู่บ่อยๆนะคะอาจารย์
ค่ะ
อย่างเช่นพระถังซัมจั๋งได้อัญเชิญพระไตรปิฎกในดินแดนชมพูทวีป ดินแดนชมพูทวีปเนี่ยมีจริงไหมคะ
คือดินแดนชมพูทวีปนี่มีจริงอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้พอเราบอกชมพูทวีปทุกคนบอกอินเดีย
ค่ะ
ใช่ไหมเราก็บอกอินเดียเป็นชมพูทวีป แต่มันเหมือนกับว่าเป็นคำชื่อที่เรียกพ้องกับในไตรภูมิพระร่วงแต่ไม่ได้มีความหมายว่านี่เป็นชมพูทวีปนะนี่เป็นบุรบุรพ วิเทหะหรือว่าอันนี้เป็นอุตรกุรุประเทศอันนี้เป็นอมรโคยาน
ค่ะ
คือมันไม่ได้ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนอย่างไรแต่มันเป็นสิ่งที่ครอบลงไปในความหมายนะคะ
อืม
เรามาแยกนะบอกว่าอุตรกุรุทวีปที่เราอ่านมาที่บรรยายมาทั้งหมดสี่ทวีปเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของคนที่มีศีล
ค่ะ
เหมือนแบ่งคนออกเป็นสี่จำพวก นะคะถ้าเราจะพูดถึงเรื่องแบ่งคน
ค่ะ
ก็คือแบ่งคนเป็นสี่จำพวกสี่ทวีปก็คือกลุ่มกลุ่มคน
อืม
ที่มีลักษณะผิวพรรณ อัธยาศัยที่แตกต่างกันตามภูมิประเทศ
ค่ะ
นะคะ ลักษณะของชมพูทวีปที่คุณโยถามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของชมพู ชมพูคือสีสันที่มีทุกอย่าง ก็เลยจะหมายถึงว่าชมพูทวีปนี่คือโลกนะ
อืม
ที่คนเกิดมาต้องเผชิญเวรเผชิญกรรมเผชิญอะไรคือจะอ่านในแง่ไหนก็ได้นะคะถ้าถ้าเชื่อในเรื่องนรกสวรรค์ก็บอกอุตรกุรุทวีปคือสวรรค์
ค่ะ
ชมพูทวีปเนี่ยก็คือคือดินแดนของมนุษย์ใต้ชมพูทวีปก็คือนรกนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็บุรพวิเทหะที่ลอยอยู่อมรโคยาเนี่ยคือคนฉลาดกับคนทำงาน
อืม
คือคล้ายๆกันอย่างนั้นคือเราจะอ่านในปริศนาตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
ถามว่าชมพูทวีปมีอยู่จริงเนี่ยมีเพราะชมพูทวีปคือโลกแผ่นดินทั้งหมดที่เราเหยียบคือชมพูทวีป
ค่ะ แล้วในไตรภูมิพระร่วงมีการกล่าวถึงชมพูทวีปยังไงบ้างคะอาจารย์
คือในไตรภูมิพระร่วงเนี่ยได้เอ่ยถึงว่าชมพูทวีปเนี่ยบุคคลที่อยู่ในชมพูทวีปเนี่ยเป็น ในลักษณะทั้งทางด้านโหราศาสตร์ที่กล่าวถึงนะคะจะมีรูปทรงรูปหน้าเหมือนดุมล้อเกวียนซึ่งเราก็มาแปลว่าเป็นรูปหน้ารูปไข่จะต้องเผชิญทุกข์ยากจะต้องรับผิดชอบหลายๆอย่างมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมีทั้งคนมีศีลธรรมไม่มีศีลธรรมอยู่ คุณโยลองแปลสิคะว่าเป็นโลกไหมนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่บอกว่าหน้าดั่งดุมล้อเกวียนนะคะคือคนที่ใบหน้ารูปไข่นะคือสามารถที่จะ เปลี่ยนแปลงคือคือเปลี่ยนทรงผมก็ได้เปลี่ยนอย่างไรแบบไหนก็ได้เนี่ยรูปหน้าอันนี้รับหมด
ค่ะ
คือรับได้หมดคือหน้าบุคคลที่อยู่ในโลกนี่ในลักษณะแบบเนี้ยรับได้หมดมันแปลว่ารับได้หมด
ค่ะ
หน้ารูปไข่เขาก็แปลว่าดุมล้อเกวียนที่รับได้หมดเปลี่ยนแปลงและหมุนไปเรื่อยๆเนี่ยคือใบหน้าของคนที่มีรูปหน้ารูปไข่
อืม
นะซึ่งมันรวมถึงโหงวเฮ้งลักษณะทางโหราศาสตร์ลักษณะการแบ่งคน นะคือคือมันรวมหมดเลยในคำเดียวเลยอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังบอกว่าชมพูทวีปมีคนที่ทำทั้งความดีความชั่วนะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปมีทั้งจนมีทั้งดีชมพูทวีปเนี่ยเหมือนกับว่าต้องอิจฉาคนอุตรกุรุทวีปเพราะสบายกว่า
ค่ะ
มันคือโลกมนุษย์ ในความหมายตรงนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
มันคือโลกมนุษย์เลยทุกทุกแห่งเนี่ยคือชมพูทวีปนั้นสิ่งที่ไตรภูมิพระร่วงได้กล่าวถึงในแต่ละทวีปแต่ละทวีปเนี่ยดูเหมือนชมพูทวีปจะหนักที่สุด
อืม ค่ะ
เพราะว่าความเป็นโลกมนุษย์เนี่ยมันหนัก
ค่ะ